สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับรถสปอร์ตยอดนิยม 1 คันที่ขายดีอันดับต้นๆในเต็นท์รถคุณหญิงเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Mercedes-Benz C250 Coupe โฉม W205 หรือว่าโฉมก่อนปัจจุบันนะ เพราะว่าตัวนี้ยังจะเป็นตัวก่อน Facelift นะครับ ผมก็จะใช้รหัส 250 อยู่ พูดถึงเรื่องโฉมก่อนนะครับ โฉม W205 เนี่ยถือว่าเป็นโฉมปัจจุบันของคลาส C Coupe คลาสนี้แล้ว แต่ว่าณเวลานี้ปี 2021 มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่า Facelift ออกมาด้วย ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือไฟหน้าไฟท้ายภายในนิดหน่อย แต่คันนี้จะเป็นก่อน Facelift ก็จะได้ตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ซึ่งเป็นกระจังหน้ายอดฮิตของทาง Mercedes-Benz นะตอนนี้อยู่แล้ว ก็เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของเขาเลย Diamond Grille ออกมาปุ๊บเนี่ยช่วงแรก ๆ คนก็จะไม่ค่อยดูไม่ค่อยสะดุดตาเท่าไหร่แต่ โดยที่เขาออกมาหลาย ๆ รุ่นปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าท่าดีมันก็สวยดี หลาย ๆ คนชอบตัวส่วนตัวผมเองก็ชอบเหมือนกันนะ และตัวนี้เนี่ยเป็นรถสไตล์คูเป้ก็จะเป็นรถสปอร์ต ข้างหน้าเขาก็จะทำดู aggressive ดูดุดัน ไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนล่าง ซึ่งรถคันนี้ก็จะได้เป็นชุดแต่ง AMG มาให้ กันชนล่างเขาก็จะค่อนข้างดูดุดันมากขึ้น ผสมผสานกับสีโครเมียม แล้วก็ตะแกรงข้างล่างที่ดูค่อนข้างใหญ่ทำให้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถสปอร์ตที่ดูดุดันขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ไฟของเขาก็จะเป็นไฟตัว LED ILS ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของณเวลานั้นเลย ตัวไฟเองเขาก็ค่อนข้างฉลาดเลย เขาก็จะมีตัว Corner Light มาให้ มีตัว Active High Beam Assist มาให้ก็คือการเปิดไฟสูงโดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวไฟตัวนี้ก็ทำงานได้ดีไม่แพ้ตัวโฉมปัจจุบันเลย เสร็จแล้วตัวไฟ Daylight ของเขาก็จะเป็นไฟ Daylight แบบ LED Optic Fiber นะครับ ก็จะเป็นแบบเส้นขีดขึ้นมาตรงนี้เลย และอีกหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมเคยชอบมาตั้งแต่รุ่นE Class ที่เป็นตัวคูเป้ตัว 207 เนี่ยตัว Facelift ก็คือเอกลักษณ์ของไฟที่เป็นไฟเม็ดเพชรตรงนี้ ตัว C Class ตัวนี้ก็ยังเป็นเม็ดเพชรอยู่ อันนี้ผมชอบมากเพราะมันดูค่อนข้างเท่นะ ตัวใหม่ๆเขาจะเป็นแค่ไฟขีดแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวตรงขีดนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นเม็ดเพชรตรงนี้ อันเนี้ยผมชอบดีไซน์ใหม่ก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็ค่อนข้างคิดถึงนะ ผมชอบดีไซน์ตรงนี้จริง ๆ เลยอ่ะพูดถึงข้างหน้าเดี๋ยวผมขอมาที่เครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่า เครื่องยนต์ตัว C250 Coupe ก่อน Facelift ก็จะได้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc มาให้ ก็ 2,000 cc มาพร้อมกับแรงม้าที่อยู่ที่ประมาณ 211 แรงม้า และคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเป็นรถปี 2018 แล้วก็ตัว 2019 เนี่ยจะเริ่มมี minor change ออกมาแล้ว ซึ่ง minor change เนี่ยเขาจะได้เกียร์ที่เป็นเกียร์ตัวใหม่เป็นตัว 9G Tronic ถ้าเกิดเป็นล็อตแรก ๆ ของตัวนี้เขาจะได้เป็นแค่ 7 แต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าล็อตสุดท้ายเขาได้ 9G มาด้วย ซึ่งตัวเกียร์ 9G เนี่ยค่อนข้างทำงานได้ smooth กว่าเดิม แล้วก็บริโภคน้ำมันน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยด้วย ก็ใครที่หาตัวนี้อยู่คันนี้ผมว่าคุ้มเลยเพราะว่าได้ตัวเกียร์ตัวใหม่มาด้วยนะครับ และเครื่องยนต์ถ้าคุณรู้กันอยู่แล้วตัว C200 Coupe ตัว Facelift เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะให้เครื่องที่มันเป็นเครื่องบล็อกเล็กกว่านะครับแรงม้าก็จะน้อยกว่า คนก็จะหันมาหาตัวนี้ค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ เครื่องตัวนี้ 2,000 เทอร์โบ 0 ถึง 100 เพียง 6 วิกว่าๆเท่านั้นแรงมากแล้วก็top speed ของเขาได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เพราะเลขทั้งหมดที่ผมพูดออกมานะ มันเป็นรถสปอร์ตเต็มตัวคันหนึ่งเลยที่ดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ขับขี่บนท้องถนนผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยเอาคันนี้ไปขับเล่นดูแล้ว มันเป็นรถที่ค่อนข้าง balance ดีนะครับผมคือไม่ได้ออกแนวสปอร์ตจ๋าซะจนขับทุกวันไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ออกแนวเป็นแบบซีดานที่จะนุ่มย้วยขนาดนั้น ขับเป็น daily use ได้นะครับ แล้วก็การใช้งานโดยที่ว่าของเขาเป็น C Coupe เนี่ยเขาก็จะมีเบาะหลังมาอีกด้วยต่างหากเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นเพิ่มเติมอ่ะมาต่อกันที่ข้างๆรถของเรานะครับ ข้างๆรถคันนี้ก็จะได้แม็ก AMG ขอบขนาด 19 นิ้วมา ก็จะเป็นลวดลายแบบลายใหม่ของเขาที่จะเป็นแบบซี่ๆแล้วนะครับ ซึ่งลายซี่ๆนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบดีนะ ลายเก่าก็ชอบลายใหม่ก็ชอบ ลองมาคุยกันในคอมเมนต์แล้วกันว่าชอบแบบไหนมากกว่านะครับ ซึ่งลายซี่นี้ก็จะเป็นสีแบบ two-tone ออกสีเงินและสีดำมาให้ด้วย ส่วนตัวฝาครอบล้ออันนี้ก็เปลี่ยนมานะครับ เพราะปกติแล้ว C Coupe เนี่ยถ้าเป็นตัวแรกๆเนี่ยปีประมาณ 16-17 เนี่ยเขาจะให้ฝาครอบที่เป็นแบบสีน้ำเงินมา อันนี้จะเป็นแบบฝาครอบสีดำพร้อมกับไอตัวดาวจมหน้าก็เป็นสีดำมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้รถดู aggressive ดูดุดันมากขึ้น มาถึงข้างๆนะครับ ข้างๆของเจ้า Benz C Coupe คันนี้ Benz C Coupe ตัวโฉมใหม่เนี่ยครับโฉม 205 เนี่ยเขาก็ได้ทำลวดลายที่ค่อนข้างดูมนขึ้นนะครับ ดูมีความโค้งขึ้น ถ้าเกิดคุณไปดู C Coupe ตัวโฉมก่อนหน้านี้คุณจะเห็นว่าของอันนั้นอ่ะมันจะดอกแนวเหลี่ยมๆหน่อย แต่เนี้ยทุกอย่างดูโค้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง ที่เขาทำออกแบบมาเป็นแบบออกแนวโค้งๆลวดลายเส้นของตัวรถนะครับก็จะออกแนวโค้งๆตรงนี้ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าตรงเนี้ยมันออกโค้งๆมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเป็น C Coupe สมัยก่อนหน้านี้เขาจะออกแนวเหลี่ยมๆข้างหลังหน่อย แต่อันนี้ก็จะออกแนวมนๆโค้งๆมากขึ้น ส่วนตัวบันไดนะครับ บันไดโดยที่ว่ารถคันนี้เป็น AMG Package บันไดข้างล่างนี้เขาก็จะดูโดดเด่นมากขึ้น โดยที่ว่าเขาจะมีตัวบันไดที่ยื่นออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยถึงจะแม้จะเป็นโค้งนะ แต่มีตรงนี้ สลับขึ้นมาเป็นแบบเหลี่ยมๆขึ้นมา ก็ดูดุดันมากขึ้น ส่วนตัวออปชันรถคันนี้ คันนี้ก็จะมี Keyless Go มาให้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่การล็อกรถเปิดล็อกรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้ ต่อมารถคันนี้นี่เป็นแบบ frameless มาให้ด้วยนี่เป็นแบบ frameless มาให้ด้วย และตามสไตล์ของทาง Mercedes-Benz นะครับเขาก็จะออกแบบค่อนข้างใช้ trim ที่เป็นอลูมิเนียมมาก ไม่เหมือนทาง BM BM ส่วนมากก็จะใช้เป็นแบบ trim ที่เป็นออกแบบแนวสีดำดูดุดัน แต่อันนี้ก็จะมี trim ที่เป็นอลูมิเนียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยดูมีคลาสมีความเป็น luxury มากกว่า มาต่อที่ท้ายของเจ้า C Coupe คันนี้ ซึ่ง C Coupe คันนี้ก็จะเป็น gen ใหม่ ผมชอบดีไซน์ของเขานะ เพราะดีไซน์ก็เปลี่ยนไปได้ชัดเลยจากตัว C Coupe ตัวโฉมที่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคนยังนึกภาพจำภาพ C Coupe ตัวโฉมที่แล้วได้อยู่เนี่ย ข้างท้ายของเขาอ่ะจะไม่มีความแตกต่างกับ C 4 ประตูเลย อันนั้นอ่ะมันจะทำให้รถอ่ะดูไม่มีเอกลักษณ์ แต่โดยที่ว่าโฉมใหม่อันนี้เขาออกมาปุ๊บเนี่ย C ที่เป็นซีดานเนี่ยไฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคูเป้ก็จะเป็นไฟอีกแบบหนึ่งแล้วไฟคูเป้ที่ทำมาอีกแบบหนึ่งเขาทำแบบออกแนวโฉบเฉี่ยวขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแบบกลมๆ เล็กๆ เฉยๆ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมยาวตรงลงมาเลย แล้วจะออกแนวมนๆ ตามทรงใหม่เลย ทรงใหม่นี้จะเน้นแบบโค้งๆ กลมๆ หน่อย ก็ไอไฟตัวนี้ทำออกแบบมาได้ดีเลย แล้วไฟเนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED นะครับ LED เต็มตัวพร้อมกับตัว optic fiber เนี่ยตัวเป็นไฟเบรกเนี่ยจะเป็น optic fiber ทำให้ตอนคืนเนี่ยแสงที่มันมาจากผ่านจากไอตัวไฟ LED optic fiber เนี่ยมันสวยยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็นกันชน ซึ่งกันชนของตัวนี้ก็จะได้กันชนแบบ AMG มาให้ด้วย ก็จะมีลวดลายที่ดูดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขอบข้างๆนี้นะครับที่จะเป็นรูระบายอากาศปลอมๆ แต่ว่าไอ้ปลอมๆเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยดูมีมิติความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ตัวข้างท้ายนี้นะครับก็จะมี diffuser เล็กๆ อยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีท่อ ซึ่งท่อตัวนี้นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นท่อยื่นออกมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ฝาครอบเฉยๆ ทางเบนซ์ส่วนมากก็จะทำแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ตรงนี้นะครับเขาดูโดดเด่นมากขึ้น ดูมีสไตล์มากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วท่อที่เป็นท่อของมันเลยเนี่ยจะเป็นท่อแค่กลมๆ บางทีท่อกลมๆเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับดีไซน์ตัวที่ออกมาสำหรับทาง Mercedes-Benz เขาก็เลยทำเป็นตัวฝาครอบออกมา เพื่อให้ตัวดีไซน์เนี่ยมันกลมกลืนกับดีไซน์ที่ส่วนอื่นๆของเขาที่ออกแบบมานั่นเอง แล้วก็ฝาท้ายของเขานะครับ จะมีการเปิดฝา อันนี้มันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมมองว่าค่อนข้างลำบากนะครับผม คือตัว C Coupe เนี่ยเวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยตัวเก่ามันก็ยังเป็นแบบเปิดธรรมดาขึ้นมาได้ แต่ตัวนี้ในการเปิดฝาท้ายนะครับจากข้างหลังเนี่ยมีแค่ 2 วิธีเท่านั้น คือ 1 จากรีโมทกับ 2 ก็คือการเตะเปิด ซึ่งมันเป็นการที่ผมมองว่าไม่ค่อยสะดวกสบายที่จริงมันน่าจะมีปุ่มอะไรอย่างเงี้ยให้มันเด้งขึ้นมาได้ ก็ค่อนข้างอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งอย่างที่ผมมองว่า เพื่ออะไรที่เขาทำมาแบบนี้นะครับผมเรามาดูท้ายกันเปิดท้ายมาปุ๊บท้ายข้างหลังก็จะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับรถ2ประตูนะครับสามารถวางของได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ก็สามารถวางได้ข้างในประมาณ 2 อัน และตัวนี้สามารถพับเบาะหลังมาไปได้ด้วย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ 2 ประตู 4 ที่นั่ง ที่นั่งข้างหลังเนี่ยครับ2ที่นั่งข้างหลังเนี่ยเขาสามารถพับเบาะลงไป ซึ่งเวลาเราจะเก็บของที่มี สัดส่วนที่ค่อนข้างยาว แล้วก็พับเบาะลงไปแล้วก็สไลด์ของไปได้เลย ก็ถือว่า practical นะครับ ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ดีอ่ะต่อมาวิลืมเกือบลืม อันนี้ปิดไฟฟ้านะครับ ปิดเปิดเนี่ยอย่างนี้ผมบอกคือมันปิดเปิดไฟฟ้าแทนที่จะมีปุ่มอะไรให้กด ก็ไม่มีให้เราต้องไปกดจากข้างในหรือกดจากรีโมทหรือว่าเตะเปิดเอาเท่านั้น ภายในของเจ้า C Coupe คันนี้ขอมาเริ่มที่เบาะก่อนเลย คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะสีแดงมาก็เป็นสีแดงที่ดูดีนะดูไม่ได้สปอร์ตจ๋าอะไรขนาดมัน เพราะว่าโทนสีของเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีแดงออกแนวเข้มๆนะครับผมก็จะทำให้ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างดูลงตัว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงแจ๊ดไปเลยเนี่ยมันก็จะกระโดดเด่นเกินไปเลย มันจะดูไม่ luxury แต่สีเนี้ยทำออกแบบมาได้ดี ส่วนตัวเขาจะเป็นเบาะแนวออกเป็นแบบเบาะสปอร์ตแบบ bucket seat นะครับผมก็จะไม่ได้เน้นความสบายจ๋าซะขนาดนั้น แต่ว่าตัวโอบข้างๆเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างใหญ่นะรถบางคันเนี่ยมันไม่ใหญ่แล้วก็เวลามันไม่ใหญ่ปุ๊บเวลานั่งเข้าไปเนี่ยมันจะดูแบบฟิตๆแต่ตัวเนี้ยไม่ฟิตสำหรับผมเนี่ยนั่งได้สบายเลยถ้าเกิดคนไซส์ผมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นั่งได้แบบสบายๆนะครับ ต่อมาผมขอมาพูดถึงเรื่องดีไซน์ภายในดีกว่า ข้างบนนี้ทุกอย่างนะครับเป็นหุ้มหนังหมดดูดี ทุกอย่างดูดีหมดเลย แล้วก็ตัวแอร์เองก็จะเป็นแอร์แบบแนวกลมนะครับผมข้างในจะใช้trim อลูมิเนียมบวกกับคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้คาร์บอนไฟเบอร์สวยมากนะครับผมงานดูดีมากดูสปอร์ตมาก แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยก็ทำผิวสัมผัสมาได้ค่อนข้างโอเคเลย ทุกอย่างในการออกแบบในการจัดวาง layout ดีไซน์เนี่ยผมให้แบบ 9 เต็ม 10 เลยแล้วกันเผื่อแค่คะแนนหนึ่งเอาไว้ แต่ว่า 9 เต็ม 10 เลยทำออกมาได้ดีมาก ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอตัว Mercedes-Benz คันนี้ หน้าจอตัวนี้ก็ยังใช้ซอฟต์แวร์ที่หลาย ๆ คน ยังเห็นอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็เล่นง่ายนะครับ อย่างแรกเมนูแรกก็จะเป็น Navigator ของเรา ตัวนี้ก็จะมี Navigator มาให้นะครับ สามารถเล่นได้เลย แต่ก็อย่างที่ <laughs> คนหลาย ๆ คนใช้ก็อาจจะไม่ได้ work สักเท่าไหร่ ไปใช้เป็นพวกApple CarPlay อย่างเงี้ยจะ work กว่า แล้วก็จะมีวิทยุ FM AM Media รถคันนี้ก็จะมี media รูปแบบนะครับ มี Bluetooth มีดิสนะครับ มี Memory Card แล้วก็มี USB 2 ช่องให้เลือกใช้งานในการฟังเพลง ต่อมาก็จะเป็นตัวปึ๊บ telephone นะครับ รถคันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้ และอันสุดท้ายก็คือจะเป็น setting ของตัวรถ กดเข้ามาปุ๊บก็จะมีการปรับเปลี่ยนนู่นเยอะแยะเลยนะครับ ผมเข้าไป Vehicle Setting ให้ Vehicle Setting ตัวนี้ก็มีหลายอย่างให้เซตเลยนะครับ ไม่ว่าเกี่ยวกับการล็อกประตูให้มีเสียงเกี่ยวกับตัว belt ให้มันดึงรั้งอะไรพวกนี้ ไฟภายในรถทุกอย่างนะครับ สามารถมาเปลี่ยนในนี้ได้หมดเลย ก็ลองมาเล่นดูกันได้ และรถตัวนี้กดกลับก่อน รถตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีตัวแคมเมราที่เป็น 360 มาให้ด้วย ก็จะเป็นกล้องแบบ 360 องศา กดเข้าไป นี่กดกล้องมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 360 องศาเลยนี่เปิดประตูอยู่ก็จะไม่โชว์ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดปิดประตูปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโชว์ตรงนี้เป็น 360 องศา และตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้ารถเรา ซึ่งหน้ารถอันนี้นะครับมันโชว์หน้ารถอยู่เพราะว่าผมยังไม่เข้าเกียร์ถอย แต่ถ้าเกิดผมเข้าเกียร์ถอยปุ๊บมันก็จะสวิชมาข้างหลังเลยสวิชมาข้างหลังปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเส้นปะให้ด้วย เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราหักไปตรงเนี้ยองศาเราเนี่ยจะเข้าซองประมาณไหน แล้วเราตาเนี้ยแหละเวลากะเข้าซองมันจะง่ายมากๆเลยนะครับไม่พลาดแน่นอน อันนี้ก็ทำรูปแบบออกมาได้ดีมากๆสำหรับกล้อง 360 องศาของเบนซ์คันนี้ ลงต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแอร์ แอร์ของเขาก็จะเป็น Air Dual Climate Control สามารถแยกอิสระซ้ายขวาเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมาให้ด้วย ลงมาข้างล่างนี้อีกก็จะเป็นปุ่ม shortcut ทั้งหลายแหละที่ผมเล่นไปเมื่อกี้มี Navigator Radio Media Telephone Vehicle Setting แล้วก็ไฟฉุกเฉิน แน่นอนโดยที่ความเป็นเบนซ์นะครับ เขาไม่ลืมนาฬิกาที่อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วดูดิ คือ คาร์บอนไฟเบอร์ทำออกมาสวยมาก คันนี้ติดสติกเกอร์มาแล้วด้วยนะ ถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันทำไมมันมัวๆจัง คันนี้ติดสติกเกอร์กันรอยมาให้ด้วย ถ้าลอกปุ๊บ ไอตัวคาร์บอนไฟเบอร์นี่โอ้โหวิงเงาวิงเลย ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะนะครับ ใส่กล่องทั่วไปไม่มีอะไร แล้วก็จะมีตัว power outlet 12 โวลต์มาให้ 1 ช่องในนี้ ลงต่อมาอันนี้ก็จะเป็นตัว Command นะครับผมตัว Joystick Command ซึ่งเริ่มจากซ้ายมือสุดก็จะมีตัว Dynamic Select ก็คือการเปลี่ยนโหมดการขับขี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย จะมีทั้งหมด 5 โหมดให้เลือกมี Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual ที่เราสามารถเซตได้เองเลยว่าเราอยากได้การขับขี่แบบไหน ต่อมาก็จะเป็นปุ่มตัว Auto Start Stop นะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดปิดฟังก์ชันได้ ข้างขวามือก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด volume ปุ่มเปิดปิดหน้าจอ แล้วก็ปุ่มยื่น belt ออกมา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยโดยที่ว่าเขาเป็น 2 ประตู เสากลางของเราเนี่ยมันจะอยู่ลึกหน่อย เวลาเราจะเอื้อมเอาสาย belt เนี่ยมันจะยาก ตัวนี้เขาจะมีแบบ butler มาให้เหมือนคนใช้ที่ดึงช่วยดึง seat belt มาให้ผมหน่อย กดปุ๊บเขาดึงออกมาให้เลย แล้วเราก็หยิบ ล็อก seat belt ได้แบบสบายๆเลย ต่อมามาเจอที่หน้าปัดของเราดีกว่า หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้ก็จะได้หน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นแบบอนาล็อกผสมผสานกับดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวอนาล็อกผสมดิจิตอลเนี่ยอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องอนาล็อกก่อนอนาล็อกก็จะมีตัววัดนะครับความเร็ววัดรอบเครื่องนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบจอนะ เป็นจอสีๆหน่อย ตัวนี้จอส่วนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะมีวัดตัวน้ำมันรถว่าน้ำมันรถมากน้อยแค่ไหนกับความร้อนของตัวเครื่อง ส่วนหน้าจอตรงกลางจะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ เป็นดิจิตอลแบบสีๆ ซึ่งเมนูแรกที่เราจะดูกันก็จะเป็นเมนูทริปของเรา ทริปตัวนี้ก็ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับว่ารถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่แล้ว รถคันนี้ขับมากี่ชั่วโมง อัตราการเร่งเป็นยังไง ตัวเนี้ยมันจะมีตัว Trip A Trip B Trip A ก็จะเป็น from start อย่างเช่นวันนี้เนี่ย ผมสตาร์ทรถคันนี้มา 59 นาทีแล้วทำรีวิวไปเนี่ย 59 นาทีแล้ว ไม่ได้ขับไปไหนเลย 0 กิโลนะครับผมไม่ได้มีความเร็วเลยเพราะจอดอยู่นิ่งๆ แต่ถ้าเกิดมีความเร็วแล้วเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยอ่ะขับไปแล้ว 1 ชั่วโมงวิ่งไปกี่กิโล อัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ก็จะบอกหมดเลยในตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะมี Eco Display มาให้เราดูด้วยว่าเราเป็นคนขับรถแบบไหน เป็นคนตีนผีหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นคนชอบเบรก หรือว่าเป็นคนที่ขับแบบ balance balance ชอบปล่อยไหลไปเรื่อยๆ เพื่อประหยัดพลังงาน ก็จะบอกตรงนี้เลย แล้วก็จะมีบอกตัว Real Time ว่ารถคันนี้นะครับผมใช้อัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ แล้วก็น้ำมันเนี่ยเป็นกิโลเนี่ยเหลือเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นหน้าทริป ต่อมาก็จะเป็นหน้า Navigator จะบอกเกี่ยวกับว่าตอนนี้ทิศทางของเราเนี่ยอยู่ทิศทางไหน มีวิทยุมี media เอาไว้ดูเรื่องเกี่ยวกับเพลงนะครับ โทรศัพท์ Assistant Graphic ไม่มีอะไร มี Service Service อันนี้ก็เอาไว้ดูว่ารถคันนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหม แล้วเข้า Service รอบหน้าเท่าไหร่เมื่อไหร่ แล้วก็จะมี Setting พวกเกี่ยวกับเรื่องไฟเรื่องภายในรถอีกเล็กๆน้อยๆอยู่ที่จอ display กลางนี้นะครับ ต่อมาก็จะมาเจอที่พวงมาลัยของเรา โดยที่ว่ารถคันนี้เป็นตัว AMG Edition ก็จะได้พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตเต็มตัวเลย เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะครับผมมีโลโก้ AMG ติดมาเองด้วยตรงนี้ สวยงามมาก แล้วก็ ตัวพวงมาลัยเองก็จะมี multifunction มาให้ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเหมือน ตัวเมาส์ที่ผมเลื่อนหน้าจอตัวดิจิตอลตรงกลางนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นการรับสายวางสายเพิ่มลดเสียง ตัวพวงมาลัยนี้ก็เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าแบบ 4 ทิศทางเลยนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นี่ที่เห็นเลย แล้วก็ยื่นหน้าเข้ามาได้ด้วย โดยใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลย ก็ถือว่าค่อนข้าง Exclusive ดี เพราะว่าส่วนมาก คู่แข่งเขาอย่างเช่น BMW เนี่ยส่วนมากเขาจะให้เป็นแบบเบาะเอ้ยเป็นพวงมาลัยที่ปรับแบบ manual อันนี้ให้ไฟฟ้ามาเลย ส่วนตัวไฟทั้งหลายแหละนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบ auto หมด มี cruise control มาให้ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นเกียร์ของเรา ซึ่งรถสมัยใหม่ของเบนซ์น่ะเดี๋ยวนี้เกียร์จะมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ข้างขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันอีก 3 ปุ่ม ปุ่มแรกก็จะเป็นตัว Park Sensor เปิดปิด Park Sensor ปุ่มที่ 2 ก็คือเป็นตัวเปิดตัวกล้อง 360 องศา แทนที่มันจะไปกดในเมนูที่ผมเล่นเมื่อกี้ ก็จะมีปุ่ม shortcut ตรงนี้ได้เลย เราสามารถกดได้ และอันที่ 3 ก็คือเปิดปิด Head Up Display ข้างหน้านี้ ถ้าคน เปิด Head Up Display แล้วไม่ชอบมันดูเกะกะตา เราก็สามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เรามานั่งข้างหลังกัน ที่จริงคนเคยเห็นผมนั่ง C Coupe มาหลายคนแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรเข้าออกสบายๆ ชิลๆ เป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งที่ออกแบบมาให้ 2 นั่งข้างหลังเนี่ยนั่งได้จริงๆ ไม่เหมือนหลาย ๆ คันที่ผมรีวิวไปบางคันนี้นั่งไม่ได้เลย แต่เจ้า C Coupe คันนี้ก็สามารถนั่งได้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยดูไม่อึดอัดเพราะว่าของเขามีหลังคาแก้วที่เป็นแบบ panoramic glass roof มาให้ ก็จะค่อนข้างโปร่งเลยนะครับข้างนอกข้างๆก็มีกระจกมาให้ด้วยก็ค่อนข้างโปร่งเลย ส่วนข้างหลังนะครับก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะเนาะตามสไตล์รถคูเป้ก็จะมีแอร์มาให้ อย่างน้อยมีแอร์ก็ดีนะ มีแอร์ตอนที่ 2 มาให้ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีตัว ISOFIX เอาไว้ใส่คาร์ซีทเด็กได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นที่วางแก้วเล็ก ๆ น้อยๆ ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นแล้ว มีไฟ ไฟก็เป็นแบบเม็ดเพชร LED สวยงามมาก มีเครื่องเสียง Burmester ทำให้รู้ทุกอย่างเลยว่าคันนี้ Burmester นะ เป็นฝาครอบ Burmester สวยงามมาก ก็ถือว่ารูปแบบโอเคเลย ไม่ฟิตไม่อะไร สบายๆนะครับใน C Coupe คันนี้ ใครที่ซื้อไปเพื่อ อยากเท่ด้วยแล้วก็ขนเพื่อนไปได้สักประมาณอีก 2 คนอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย แต่เพื่อนก็อาจจะแค่บ่นๆเรื่องการเข้าออก แต่ที่เหลือคือมันนั่งได้จริงๆนะครับผมมัน practical จริงๆ อย่างที่ผมเคยบอกในรถคันนี้คือมัน balance จริงสำหรับใครที่ไม่ได้อยากเป็นซีดานจ๋าแต่ว่าอยากมีพื้นที่ในการเก็บของเยอะเนี่ยเจ้า C Coupe เนี่ยเหมาะสมจริงกับท่านผู้ชมที่หาอยู่นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว C250 Coupe หลายๆ คนดูแล้วก็อาจจะสนใจไม่สนใจไม่รู้นะครับก็ตอนนี้เป็นช่วงขายของผม ผมก็อยากจะขายคุณนี่แหละ คันนี้นะครับจะเป็น C250 Coupe ตัว สุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Facelift แล้วก็จะได้เป็นตัวปี 2018 นะครับ ซึ่งรถคันนี้ปี 2018 ปุ๊บ จะได้เป็นตัว 9 เกียร์แล้วนะ คุณลองไปดูดีๆ คันนี้ได้ 9 เกียร์แล้ว ราคาที่ผมขายอยู่ที่ 2,590,000 บาท และรถคันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับ วิ่งไม่ถึง 30,000 โลเลย 20,000 กว่าโลเท่านั้น ซึ่งรถเนี่ยกำลังเข้าปีที่ 3 วิ่ง 20,000 กว่าโล เท่ากับปีหนึ่งเนี่ยเขาใช้อ่ะยังไม่ถึงหมื่นโลเลย วิ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วใครที่หาอยู่ก็ลองมาจับจองกันได้เลย ติดต่อมาหาผมได้ทำช่องทางนี้ได้เลย และแน่นอนนะครับ ไม่ลืมใครที่อยากจะขายรถก็ติดต่อผมมาในช่องทางนี้ได้เหมือนกันส่งรูปส่งสำเนารถมาให้เดี๋ยวผมตีราคาให้คุณเลย ถ้าราคาเป็นไปได้ไปกันได้ ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนก็ฝากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ คนที่ดูอยู่นะตอนนี้ sub ให้ผมด้วยอยากไปถึง 200,000 sub เร็วๆ ใกล้แล้วใกล้ถึง 200,000 sub แล้วนะครับ ขอให้ฝันผมเป็นจริงภายในปีนี้ละกัน ขอให้ถึง 200,000 sub เร็วๆ ฝากด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ โควิดที่เขาเรียกกันว่าระลอกใหม่มันกลับมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆกันด้วยนะครับ ใส่แมสพกแอลกอฮอล์เจลไปทุกสถานที่ด้วย ถ้าเกิดไม่จำเป็นที่ต้องออกมาก็ อยู่บ้านกันนะครับผมเวลาผมขายรถเงี้ย ถ้าเกิดคุณไม่อยากออกจากบ้านมาโทรหาเราให้ได้ โทรมาหาเราได้ เดี๋ยวเราจะทำการวิดีโอคอลโชว์รถทุกคันในเต็นท์ให้เลยนะครับผมก็ฝากตรงนี้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ